สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หัสดีอยากบอกว่าทุกคนเห็นหลายคนบอกว่าไม่ให้โพสต์สินค้าลงในแพลตฟอร์ม TikTok เนาะหลายคนบอกว่าขายไม่ได้ถ้าโพสต์สินค้าลงใน TikTok นะคะ แต่ KPI หัสดียังขายได้เหมือนเดิมนะคะ ขนาดว่าหัสดีโพสต์สินค้าลงตลอดในแนวแพลตฟอร์ม TikTok แต่ KPI หัสดียังขายได้เหมือนเดิมค่ะ วันนี้หัสดีก็จะส่งกาแฟกับโกโก้ไปสุขุมวิทนะคะ เพราะว่าลูกค้าสั่งวันนี้ค่ะนะคะ เห็นไหมคะ สินค้าตอบโจทย์กินเอง กินเองบอกต่อเองค่ะ มันตอบโจทย์กับตัวเราส่งออกได้ค่ะ คนไหนที่อยากมีรายได้ อยากทำธุรกิจนะคะ คลิกลิงก์ไลน์หัสดีมาเจอกับหัสดีหลังบ้านได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตี 5นะคะ เจอกันทุกวันค่ะต่อตี 5ติดตามหัสดีไว้นะคะ คลิกลิงก์บ้านหัสดีได้ ยินดีให้คำแนะนำทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ